ล้อหูเล่นของสูงครับ
เด็กระเบิดเด็กระเบิดมีหมุน
โอ้ยกังหันย้อนกลับมา
ขี่เข้าไป เด็กระเบิดเด็กระเบิดทุบหัว
โอ้ย
ลักกี้แหลมห้วยขวาง
โอเค เด็กระเบิดเกิดมาลุยโอ้โห
วันนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยา สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเด็กระเบิดเกิดมาลุยครับ
ครับผมอาชีพ
อาชีพเลี้ยงแมวครับ
อันนี้มาครั้งแรกปะ
มาครั้งแรกครับผม
มีอะไรอยากพูดหน่อยไหม
เห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉยครับ
เฮ้ย อันนี้ฝากพูดให้เขาใช่ไหมเนี่ย
ทั้งหมดครับพี่
เออนะโอเคโอเคเดี๋ยวขอแนะนำตัวนี้หน่อยพี่
ครับผมแหลมห้วยขวางครับ
ครับผม
อาชีพรถกระบะรับจ้างครับผม
ครับผม อันนี้มาจากห้วยขวางหรือว่าอะไรพี่
ห้วยขวางครับ
มาจากห้วยขวางเลยนะ
ครับผม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
มีอะไรอยากจะพูดหน่อยไหม
ไม่มีนะครับ
ครับผมขอให้สนุกกับ
ครับ
Fight Club Thailand นะครับ
ครับ
เข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของ Fight Club Thailand หันหน้าเข้าหากันครับพี่
ครับ
3 นาทีนะครับ มวยไทยใช้เวลาให้เต็มที่ฟังกรรมการด้วย สั่งเบรกคือเบรกนะครับ โอเค ขออนุญาตใส่ฟังยางครับ แตะนวม โอเค พร้อม แยกเลย
และขอเสียงปรบมือให้กับทั้งคู่เลยครับผมเบาจัง
พร้อม พร้อม
แม่วอร์มขนาด
ไฟ
ฝีมือบนเวทีจะขนาดไหนครับ มาดูด้วยตาตัวเองครับ
โอ้
ทีมนำมา อันนี้คือรถหกล้อหูเล่นของสูงครับ
เด็กระเบิดเด็กระเบิดมีหมุนโอ้ย
กังหันย้อนกลับครับ
โอ้เกิดมาลุยไม่คุยเยอะจริงหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
ธรรมดาจริงแล้วหัวแดงนี่
เด็กระเบิด
พร้อม พร้อม ไฟ
เอาหัวแดงหรือหัวฟ้า ถีบนำไปแล้ว ลักกี้จะโชคดีสมชื่อไหมวันนี้ เด็กระเบิดครับพยายามครับ หน้าตาแดงนี่นะครับเอาจริงครับ
จุดจุดจุดระเบิดถีบพุงเข้าไป
จะสับตีนเตะ
ลักกี้ลักกี้ถีบ
สับตีนเตะครับ
ไฟไฟ
เองครับผม
ระวังเรื่องการหันหลังด้วยนะ
หนึ่งนาที
ไฟ
แล้วนะ1 นาทีผ่านแล้วเหลืออีก2 นาที
ถีบ ไป ขี่เข้าไป ต่อยเด็กระเบิดเด็กระเบิดทุบหัว ทุบหัว เด็กระเบิดเกิดมาลุยเกิด
ไปไป
ต่อยท้องเข้าไป
โอ้ย เอาเร็ว
แหมต้องเข้าใจพี่ลักกี้นะอายุ 44แล้วนะฮะ
แป๊บนึงพี่ยืนก่อน ไหวไหม
เหนื่อย
สีผมนึกว่า 17โอ้โห
เหนื่อยหายใจก่อนหายใจก่อน
เป็นสีที่โปรดปรานผมด้วย
แป๊บนึง
ครับครับหายใจได้พี่ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง
แหม
คิดว่าไหวไหม
ไหวอยู่
แล้วต้องบอกว่าอายุขนาดนี้ก็แบบบางทีอยากจะ
เหนื่อย
โอเค
ลองอะไรอยาก
อีกสักทีไหม
ทดสอบจิตใจตัวเองว่าหัวใจร่างกายมันยังใช้ได้อยู่ไหมครับ
ได้นะ ตั้งการ์ด มองหน้าผมนะ ถ้าหายใจไม่ทันอีกทีเดี๋ยวผมอาจจะเบรกนะโอเคพร้อม
ผมยังไม่เหนื่อย
พร้อม ไป
เอาแล้วครับ
นี่คน
ตามน้ำแล้วพี่รักกี้บอกมึงไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวกูก็ล้มเองอ่ะ
ไป
โอ้ย
ดีดีดี
จริงครับต่อยเพลงเลย
เดี๋ยว
แม่
ล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
ฟันยางกระจายฮะถ้าเป็นคนแก่เรียกว่าน้ำหมากกระจาย
โอ้โห
แล้วไม่มีใครต่อยแล้วเขาก็ทิ้งเองโอ้โหแล้วไปล้างให้เขาด้วยครับผม
เอาไปพี่
เหนื่อยอยู่แป๊บนึง
อ่ะหายใจก่อนไว้ อีกทีจะหมดเวลาแล้วอีกนิดเดียว
ไม่มีอะไรพื้นสะอาดนะพื้นสะอาด
พออีกนิดเดียว พร้อม
กินแผ่นดินอยุธยาเลยเด็กระเบิด
ไป
เอา
พี่กี้บอกกูมาต่อยโชว์เนียนวะ
ไป
ยา บอกว่าต้องซ้ำกูล้มเอง
ยกครับ
โอ้ยอย่าซ้ำเดี๋ยวกูลุกขึ้นมาพังงาน
พอละพอละยกแล้วหายใจพี่
เหรอ
พอไม่เป็นไรพี่ หายใจหายใจลึกหายใจลึก
เหนื่อย
เดี๋ยวมันจะฮีทผมต้อง
เหรอ
save ไว้ก่อนโอเค
ยกครับผมแม่
save ไว้ก่อนหายใจลึกหายใจลึกพี่
ยกชอบไป
ไม่ได้เหนื่อยต่อยหรอกเหนื่อยเต้นเนี่ยแหละ
ครั้งหน้าครั้งหน้ายังมี
เหรอ
มีข้อมูลพี่ลักกี้บอกว่าฝึกทีมมาอย่างเดียวไม่ได้ฝึกอย่างอื่น
พอยัง ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว
ครับ1 นาที
ยกแล้วยกแล้วยก
เอายกแล้ว
กรรมการยก
ขอบคุณนะพี่
ครับ
ฮะ
ไป
เพราะว่าการที่พี่หายใจไม่ทันเงี้ยแล้วชกต่อเดี๋ยวมันจะมีผล
พี่ลักกี้บอกกูถีบขึ้นแล้วกูพอก่อน
เหรอ
ครับผม save ร่างกายไว้ก่อนดีกว่าพี่
ไหวว่า
แล้วเราค่อยมาใหม่
ดีว่ากรรมการต้องดูนะครับระบบการหายใจบางทีอายุเยอะแล้วด้วยระบบการหายใจไม่ดีก็ต้องยุติเพื่อความ
โอเค มีอะไรอยากจะบอกหน่อย
เหนื่อยมากครับ
ปลอดภัยนะฮะ
เหนื่อยมากครับ
ครับผมมาใหม่นะข้างหน้านะฝึกมาใหม่นะ
ครับ ครับ
เนี่ยทีเด็ดเลย
บ้านพี่ใหม่ครับพี่เอาสุดยอด
ครับผมฝากดูแลด้วยครับ
เจอกัน
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
จัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club in Thailand Thailand ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้า ในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้า จะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง